พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เราต้องเดินไปนู้นเลยนะคะ ค่อนข้างชันนิดนึง เป็นความท้าทายค่ะ ลองดูนะคะว่าจะล้มหรือจะรอดค่ะ โอเค ลุยกันค่ะ ต้องหาที่แบบเกาะดีๆนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นลื่นแน่นอนค่ะ งานนี้นะคะ ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ห้ามเกาะใครเลยทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะล้มกันไปทั้งคู่ค่ะ 1 กิโลผ่านไปเป็นไงบ้างคะ <laughs> เริ่มมีเหงื่อออกนะคะ ตอนนี้ได้1 กิโลแล้วนะคะ ตอนนี้ลงเนินนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเดินป่านะคะ ออกไปแล้ว <laughs> รากไม้นะคะ เกาะ ไม่อยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ล้มทั้งต้นไม้เลยค่ะ ตรงนู้นค่ะก็เป็น ไม้ที่ตัดออกจากต้นไม้ที่ล้มนะคะ ตรงนี้เป็นวิวที่สวยมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะขึ้นบันไดไป ตรงนี้เราจะทำการถ่ายรูปกันนะคะ 1 2 โห ค่อนข้างชันค่ะ แต่ว่าเป็นความโชคดีเนาะ ก็มีบันไดให้เดินนะคะ ค่อนข้างที่จะ ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยสำหรับการเดินป่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับ
ต้นไม้ เรามาดูน้ำแข็งนะคะ ที่ น้ำไหลลงมาจาก หินแล้วก็ ด้วยความหนาวค่ะ ก็เลยจับตัวเป็นน้ำแข็งนะคะ สวยมากเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงนะคะ ทะเลสาบตรงนี้ค่ะ ที่ชื่อว่าเฮ้ากะล่ำปีนั่นเองนะคะ ตรงช่วงซัมเมอร์ค่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปของนัตตี้ก็จะเห็นนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะที่เป็นทะเลสาบ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ในช่วงฤดูหนาวก็กลายเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีคนลงสกีอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนื่องด้วยว่าอากาศค่อนข้างที่จะอุ่นก็ ต้องบอกว่านัตตี้ก็ไม่กล้าลงไปนะคะ กับที่นี่ค่ะ Nuuksio นั่นเองค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ระหว่างทางที่เราจะเดินนะคะ เรียบตรงนี้ทะเลสาบไปนะคะ ก็ เป็น routing ไฮไลท์อีก routing หนึ่งนะคะ ที่ใครๆก็อยากมาเดินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ หรือว่าช่วงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ดูทางเดินขึ้นไปนะคะค่อนข้างชัน โหเดี๋ยวต้อง ค่อยๆระวังเดินนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ ขอเลี่ยงทางเดินนิดนึง ตรงนี้เราเดินทางมาถึงนะคะ ในช่วงของที่ ใครมาเดินป่าก็สามารถนะคะ หยุดที่จะ ทำบาร์บีคิวตรงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะก็เป็น หนึ่งในจุดไฮไลท์ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นช่วงซัมเมอร์ก็ อากาศก็จะนะคะอบอุ่นแล้วก็ นั่งทานนะคะ บาร์บีคิวปิ้งย่าง sausage ต่างๆ แล้วก็เดินลงชมนะคะที่ ทะเลสาบนะคะเดี๋ยวเราเดินผ่านกันไปตรงนี้เลยค่ะ ไปจุดต่อไปค่ะ เพราะว่า ยังไม่ถึงจุดที่เราจะหยุดทานอาหารกันนะคะ หรือว่าปิกนิกกันนั่นเองค่ะ จะเดินตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ใครที่มาก็ให้ใส่รองเท้าให้เหมาะสม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น option นะคะที่ ไม่ต้องเดินลงฝั่งทางนู้นเนาะ เราก็เดินตรงนี้แทนนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้เราจะเดินทางนะคะ ลงทางบันไดค่ะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ เราเดินทางได้เป็นระยะทาง 3 กิโลเมตรกว่าๆแล้วนะคะ ก็เหลืออีก ไม่เกิน 1 กิโลเมตรค่ะ ก็จะครบรอบของเราที่เราเลือกนะคะ ซึ่งที่เราเลือก routing มาก็ 4 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปใกล้ถึงจุดที่เราจะหยุดนะคะ นั่งปิกนิกกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเราวันนี้เราก็เตรียมของทานเล็กๆน้อยๆนะคะ มาไว้ทานกันตรงจุดที่เราจะพักเบรกกันค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าคนจะได้ยินเสียงน้ำหรือเปล่าเนาะซึ่งตอนนี้เราจะอยู่ใกล้ๆจุดที่น้ำไหลจากทะเลสาบนะคะ มาสู่สะพานเล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวหันกล้องให้ดูเนาะนี่ค่ะ ก็มาสู่สะพานเล็กๆตรงนี้นะคะ ที่จะลอดไปค่ะ โอเค หลังจากเดินนะคะเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็เหลืออีก 400 เมตรนะคะ ก็จะเข้า พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายนะคะ นั่นก็คือเฮากันโฮลมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเดินไปทางซ้ายค่ะ นี่เลยค่ะ ข้ามสะพานเล็กๆนะคะ เดี๋ยวแวะดูตรงนี้ค่ะ น้ำที่ไหลนะคะในป่า อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ตรงนู้นค่ะ แล้วก็ไหลเข้าสู่ทะเลสาบฝั่งนู้นนะคะ ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินตรงนี้ค่ะ เบาๆนะคะ แล้วก็จะเดินมุ่งหน้าไปทางทะเลสาบค่ะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เข้าพื้นที่ของทะเลสาบหรือยังตอนมาก็จำไม่ได้นะคะว่า น้ำมันอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าก็ มองเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็นป่าไม้ค่ะ ดังนั้นก็ยังเป็นพื้นที่ของดินอยู่ค่ะ ส่วนข้างหน้านู่นค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็จะเป็นทะเลสาบนั่นเองค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ที่ตรงกันข้ามกับทะเลสาบนี่ค่ะ จะพาไปดูนะคะ เนินเขาหินสวยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ก็เป็นธรรมชาตินะคะ อีกไม่เกิน 400 เมตรค่ะ จะถึงแล้ว เป็นไงบ้างคะ
อืม น่าประทับใจมากครับ โอเค
โอ้จะถึงแล้วค่ะที่หมายนะคะ เป็นจุดที่เราจะหยุดปิกนิก เล็กๆของเราค่ะ ซึ่งน้องสาวกับแฟนก็เดินทางล่วงหน้าไปแล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปนะคะ สวยๆเก็บบรรยากาศระหว่างทางอยู่ นี่เลยค่ะ ก็กำลังหอบฟืนนะคะ ที่จะไปก่อไฟแล้วก็ทำบาร์บีคิวกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ได้เอาไม้นะคะ มาบริการ นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่จุดปิกนิกกันเลย นี่ค่ะ ว้าว จะเห็นได้ว่านะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะโรแมนติกเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็โชคดีค่ะวันนี้ เป็นวันธรรมดานะคะ ก็ส่วนใหญ่ทุกคนจะทำงานกันก็เลย ไม่ค่อยมีคนถือว่าเป็น private ของเราเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านหน้าค่ะเป็นทะเลสาบนะคะ แล้วก็กำลังนะคะที่จะก่อไฟกันค่ะ นี่เลยค่ะ วิธีการก่อไฟที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ
Alle.
ก็ใช้เปลือกไม้ที่แห้งแล้วนะคะ ก็จุด ก่อติดง่าย
Pieni.
ๆเลยค่ะ
Eikö se voi asettaa sinne valmiiksi?
ติดแล้วค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ติดนะคะ จากเมื่อกี้ดูท่าทางจะติดแล้วเนื่องจากว่า ไม้ค่อนข้างชื้นนั่นเองค่ะ ก็พยายามช่วยกันก่ออยู่นะคะ ตรงนี้ ลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นค่ะ ลุ้นนะคะว่าจะได้หรือเปล่า
ได้ วิดเดี๋ยวให้มัน
ได้แล้วค่ะ ไฟติดแล้วนะคะ วันนี้จะย่างอะไรคะ วันนี้เอาอะไรมาย่างคะ
อันนี้เป็นกระปุกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมีแก้วนะคะ แก้วกระดาษ มาชงกาแฟ มาชงช็อกโกแลต hot chocolate นะคะ แล้วก็มี sausage มา2แบบนะคะ2แพ็กเกจ อันนี้จะเป็นรส บลูชีสแล้วก็รสกระเทียมนะคะ
ว้าว
แล้วก็อันนี้เป็นรสชีสค่ะ
อยากลอง โอเคค่ะ
แล้วก็จะมีอาหารว่าง อาหาร dessert นะคะ
ว้าว
Finnish chocolate นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น pulla
อยู่บ้าน
ขนมค่ะ กินเวลาเราของคาวเสร็จแล้วเราก็เอาของหวานนะคะ
โอเค ลงมือเลยค่ะ
ลงมือเลยเหรอคะ อ๋อ
ชงเลยค่ะ
ไม่มี spoon มาที่รัก
เรามีค่ะ
เราไม่ได้มี
เรามีสปูลเด็กนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะ คุณพี่จะเอาคาปูชิโน่หรือจะเอากาแฟดำคะ
กาแฟดำ black coffee
Black coffee Black man กิน black coffee นะคะ
Black man love black coffee.
We need smaller. I can go get some smaller ones also if it's
Yo you can
oil.
ตอนนี้กองไฟก็เริ่มนะคะที่จะลุก เยอะแล้ว
Kuumaa vielä toi vesi tuossa.
ค่ะ ตอนนี้กำลังเหลาไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ย่างซอสเซจนั่นเองค่ะ ตรงด้านข้างๆนะคะ ที่เราก่อกองไฟเพื่อทำบาร์บีคิวค่ะ จะแวะพาทุกคนนะคะ เดินสะพานเล็กๆนะคะ ซึ่งตรงช่วงซัมเมอร์ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าช่วง winter ก็มีเหมือนกันนะคะ ในฤดูหนาวค่ะ บางครั้งเขาก็จะมีการนะคะ ที่จะเจาะรูนะคะทะลุตรงน้ำแข็งตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะมีการว่ายน้ำค่ะ นี่เลยนะคะ รอยรองเท้านะคะ ก็แบบว่ามีการเดินนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างอุ่นก็เลยยังไม่กล้าเท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปแตะๆดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ ก็ดูค่อนข้างแข็งนะคะ นี่เลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่อุทยานแห่งชาติ Nuuksio นั่นเองค่ะหลังจากที่ก่อไฟเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เราจะมาย่างซอสเซจกันนะคะ รสนี้เป็นรสบลูชีสนะคะตอนนี้ไฟก็เริ่มมอดนะคะ แล้วก็ดับค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาก่อน 6 โมงเย็นค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติ Nuuksio นั่นเองค่ะ ก็เดินทางกลับรถนะคะ จากที่นี่ค่ะใช้ระยะทางนะคะ ก็ประมาณ 900 เมตรค่ะ นี่กำลังจะเดินกลับกันแล้วนะคะ น่าจะใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 15 นาทีค่ะ ไปกันที่รถเลยค่ะ ตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าๆเอ้ย6 โมงกว่าๆแล้วค่ะ โทษทีค่ะ ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้ววันนี้อากาศดีมากค่ะ เพราะว่าเรียกว่าแสงสว่างนะคะ ค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับทริปวันนี้การเดินป่าหรือ hiking ที่อุทยานแห่งชาติ Nuuksio ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ so let's say Happy Valentine's Day ก็ประมาณนี้ค่ะใครที่ชมคลิปวันนี้ก็หวังว่าคงจะสนุกสนานนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และ Subscribe Channel ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆ หรือมีสถานที่ดีๆ ก็จะนำมาฝากทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ